นุ๊ก สุทธิดาเตรียมคำสั่งเสีย หากต้องจากไป เผยทำใจได้เร็ว ขอบคุณที่เป็นมะเร็ง นุ๊ก สุทธิดาเตรียมคำสั่งเสียหากต้องจากไป หลังจากที่สาวนุ๊กได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง IG ประกาศขอหยุดการขายของอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากต้องเข้ารับการผ่าตัดมะเร็งต่อมไทรอยด์ที่ลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองถึง 17 จุดต่อมาได้โพสต์รูปเข้ารับการรักษาผ่าตัดที่โรงพยาบาลเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดใจกับทางข่าวสดออนไลน์ พร้อมกับเล่าว่าได้สั่งเสียไว้เป็นที่เรียบร้อย รวมถึงพิธีการจัดงานศพด้วย โดยนุ๊กเล่าว่าจริงๆมะเร็งไทรอยด์เป็นอีกหนึ่งภัยเงียบที่น่ากลัวพอสมควร อย่างแรกเลยตรวจเลือดก็ไม่เจอ ผลเลือดไม่ขึ้นค่ามะเร็งอย่างที่สองไม่มีอาการใดๆเลย ไม่มีอาการเจ็บป่วย ปวดหัว ตัวร้อนก็ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเจอได้ก็คือการคลำแล้วเจอ พอเจอก็ต้องไปเจาะชิ้นเนื้อแล้วตรวจ ถามว่าของนุ๊กคือเจอจากการคลำใช่หรือเปล่า นุ๊กเล่าให้ฟังว่าจริงๆเราก็เริ่มรู้สึกว่ามีก้อนๆ เสร็จแล้วเราก็ถามหมอโรคทั่วไป เขาบอกว่าอาจจะเป็นถุงน้ำ ยังไม่ต้องกังวลมากนะแต่ถ้าว่างให้ไปตรวจเลยก็แล้วกัน พอเราไปตรวจก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ถึง2ใบเลยทีเดียว โดนไป 12 ล้านที่คอ ถามว่าที่ไปตรวจก็เพราะไปตรวจสุขภาพประจำปีใช่ไหม นุ๊กเล่าให้ฟังว่าตอนแรกไปตรวจสุขภาพประจำปี พอครั้งที่2เป็นช่วงโควิดพอดี ก็เลยไปอัลตราซาวด์ตรวจเฉพาะทางเลย แต่ในขณะเดียวกันวันนั้นก็ตรวจทั้งร่างกายด้วยเหมือนกัน ผู้สื่อข่าวถามว่าพอตรวจแล้วพบความผิดปกติยังไงนุ๊กเล่าให้ฟังว่าพอตรวจเฉพาะทางปุ๊บก็เจอก้อนเนื้อขึ้น ที่ดีไปกว่านั้นคือก้อนเนื้อนี้มีแคลเซียมไปเกาะบริเวณโดยรอบ ซึ่งอันนั้นมันคือการโชว์ว่าก้อนเนื้อไม่ปกติแล้ว เมื่อถามว่าตอนที่หมอบอกว่าเป็นมะเร็งรู้สึกยังไง นุ๊กได้เผยว่าตอนนั้นคุณหมอไม่ได้บอกค่ะ แต่ว่าเราในฐานะของครูสอนการแสดง การแสดงของหมอนั้นไม่เนียนเลยค่ะคุณหมอพยายามจะบอกเราว่าผมไม่ทราบจริงๆครับ เดี๋ยวเราต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจจริงๆ พอผลตรวจออกมาเราค่อยมาอ่านผลกันในวันนั้น แต่วันนี้คุณสุทธิดาสบายใจได้นะครับว่าผลยังไม่ออก แต่คุณหมอไม่เนียน เรารู้ตั้งแต่สายตาปฏิกิริยาหลายอย่างชัวร์แล้ว 100% ผลออกมาแล้ว เมื่อถามว่าตอนนั้นเสียใจไหม นุ๊กได้เผยว่ามนุษย์พอพูดคำว่ามะเร็งก็คือเท่ากับตายก็คิดว่าอยู่กับฉันจะตายแล้วหรอ ก็มีคำถาม ถามตัวเองว่าฉันจะตายแล้วหรอ แล้วไม่ใช่คำถามเดียว เพราะมันคือการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 เราจะถามตัวเองอยู่ซ้ำๆ ใช่ไหม ฉันถูกลอตเตอรี่หรอ ก็ถามซ้ำว่าฉันจะตายใช่ไหม ฉันจะตายจริงๆใช่ไหม ก็เริ่มและอะไรที่เคยเป็นห่วง อะไรที่เรารักมันก็จะขึ้นมา แน่นอนลูกมาก่อนแล้ว ลูกๆแล้วก็งาน ลูกค้า พรีเซนเตอร์ต่างๆจะหลุดไหม มันหลายอย่างนะ ครอบครัวจะไปต่อกันยังไง ถามว่าแต่ดูมีกำลังใจดีไม่เหมือนคนป่วยนะ นุกได้บอกว่าตอนที่ทุกข์ทั้งหมดประดังเข้ามา คุณหมอยังตรวจอยู่นะ ยังไม่ให้ผลเราสักที เราก็เริ่มหยุดคิด สุทธิดาเธอต้องหยุดทุกอย่าง เราพรั่งพรู คนแพนิคค่ะ เราก็หยุดแล้วไล่มาว่ากลัวอะไร กลัวการพลัดพรากจากลาจากสิ่งที่เรารัก ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา ก็ไล่แล้วตอบทีละข้อ เป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องเกิดนะ ถ้าวันนี้เราไม่ได้เป็นมะเร็ง เราอาจจะโดนรถชนตาย เราก็ต้องพลัดพรากจากของที่เรารักเป็นธรรมดา แล้วไม่มีใครกำหนดได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจ มันแก้อะไรไม่ได้ ทุกคนต้องเจอ มาอย่างที่สองเรากลัวอะไร อย่างที่สามกลัวอะไร กลัวการตาย การตายจากมะเร็งน่าจะเป็นหนึ่งในการตายที่สบายที่สุด เราจะตายโดยการมองไปรอบเตียง แล้วก็มีแต่คนที่เรารักและรักเรา คุณหมอก็น่าจะประมาณว่าฉีดยาให้เราค่อยๆผ่อนคลายแล้วก็หลับไป อย่างที่เขาบอกว่าจากไปอย่างสงบ ก็น่าจะเป็นความรู้สึกที่ไม่น่าจะมีอะไรกังวลนะ เราก็มานั่งตอบทีละข้อทีละข้ออย่างนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า อ้าว ดีนี่ ดีที่ได้เป็นนะ เมื่อถามว่าตอนที่บอกครอบครัวเป็นยังไง นุกได้เผยว่าที่บ้านไม่ค่อยอยากจะเชื่อ ก็มานั่งนึกว่าเป็นความผิดของที่บ้านหรือเป็นความผิดของเรา เพราะเคยมีดาราหนุ่มท่านหนึ่งขับรถทับขา แล้วนุกก็บอกว่าแบบนี้ โทษนะขับรถทับเท้าเรา แล้วเขาก็บอกว่าบ้า แล้วก็ออกรถไปจนตัวเราจมไปในเบาะใต้รถ ทุกคนก็ตกใจ ก็เลยสงสัยว่าเวลาเราบอกอะไรกับใคร เราอาจจะบอกแบบ เธอเธอเราเป็นมะเร็งนะ กลับไปบอกสามีที่บ้านด้วยท่าทางที่ไม่ซีเรียส เมื่อถามว่าจนเป็นที่มาว่าสามีไม่เชื่อ จนทะเลาะกันหรอ นุกได้เผยว่าก็ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกค่ะ ถ้าตัดไปใน part ของสามีที่นุกเล่าว่ามันเป็น part ของนุก ซึ่งอาจจะฟังดูตลกบ้างซีเรียสบ้าง แต่ถ้าใน part ของเขา คือวันที่เล่าคนอาจจะเข้าใจผิด เพราะเราไม่ได้แตะ part ของเขา แต่ถ้าเราขยายความ part ของเขา เขาทำงานตลอด 2 ปีกว่าตลอดที่เราเปิดยิม แล้วเขาก็เป็นคนที่รักครอบครัวเขามาก เขาเคยบอกว่าอยากกลับบ้านทุกเดือนนะ ทุกเดือนก็ไม่ได้กลับ เพราะว่ายิมไม่ประสบความสำเร็จ และคนที่ทำให้สำเร็จรอดพ้นจากวิกฤตทุกๆวันก็คือเขา เราไม่ได้ให้เขากลับ เขาก็รู้สึกว่าที่ไม่ได้กลับก็เพราะว่าเธอ เธออาจจะไม่ชอบบ้านฉัน ก็แล้วแต่จินตนาการของเขา เขาก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ แต่ก่อนที่เราจะไปบอกเขาเรื่องมะเร็ง2วัน เขามาบอกว่าเขาจะกลับบ้าน น้องจะแต่งงาน แล้วไม่กี่วันนางนี่ก็ไปบอกเขาว่าเป็นมะเร็ง ถ้าเราเป็นสามีก็คงคิดว่าจะเล่นใหญ่ไปถึงไหน คงคิดว่าหาเรื่องไม่อยากให้เขากลับบ้านใช่หรือเปล่า เมื่อถามว่าตอนที่เขาไม่เชื่อทะเลาะกันไหม นุกได้เผยว่าไม่ถึงกับทะเลาะกันค่ะ แต่เป็นเหมือนภัยเงียบ เหมือนมะเร็ง ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิต เราก็เลี้ยงลูก แต่ก็รู้สึกแปลกๆ ทำไมดูเขางุ่นงี้จากที่รักๆกันดี งึดงัดยืนยันว่าฉันจะกลับ แล้วก็ดูไม่เป็นห่วงเราเลย แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังให้ใครเป็นห่วง ไม่ได้ให้ทุกคนมา acting ก็ดีแล้วไม่ต้องมาเป็นห่วง แต่ก็มีงงว่าเป็นอะไรนะ บางทีก็มีคำพูดแปลกๆ จนวันที่เขาเห็นก้อนเนื้อหลุดออกจากร่างของภรรยาเขา เขาก็คงสระตะได้ว่าตอนที่เห็นรูป ซึ่งเราไม่ได้เป็นคนถ่ายนะ ผู้จัดการกับโก้ธีรศักดิ์เป็นคนถ่ายรูปเอาไว้ พอเขาเห็นเขาก็นิ่งไปสักพักหนึ่ง แล้วก็มาบอกว่า I love you นะเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเรื่องกลับไปดีเหมือนแต่ก่อน ตอนที่เราต้องกลืนแร่ก็แกล้งถามว่าตกลงจะต้องกลับเมื่อไร เขาก็บอกว่าจะกลับได้ยังไง ก็ต้องอยู่ดูลูกช่วยกัน เขาเข้าใจแล้วว่าภรรยาไม่ได้เป็น Wonder Woman ตายได้เหมือนกัน ถามต่ออีกว่าได้สั่งเสียอะไรอีก โดยนุกได้เผยว่าจริงๆสั่งเรื่องงานศพด้วยซ้ำ แต่คุณแม่เขาจะไม่ค่อยชอบฟัง เราก็รู้ว่าเราก็ขำๆ แต่เราชอบพูดเรื่องงานศพตั้งแต่เด็กแล้ว คือจะพูดแบบนี้ตั้งแต่เด็ก แต่เขาจะไม่ค่อยชอบฟัง เราคิดว่าถ้าเราอยากได้อะไรเราต้องสั่งเสียไว้สิ อะไรอย่างนี้และเราอยากได้จริงๆอยู่แล้ว ไม่ได้พูดเป็นพิธีหรือพูดสวยๆ เราอยากได้จากใจเรา เราก็ต้องบอก เช่นนุกไม่ชอบให้มีงานอะไร ไม่ชอบคนเยอะอย่างนี้ ผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วที่บอกว่าเป็นมะเร็งเหมือนเขาดาวชีวิต เอาจริงๆกลัวตายไหม นุกได้เผยว่าไม่ได้คิดว่าคือเขาดาวชีวิต พอเราเป็นมะเร็งเราเคยปฏิบัติธรรมก็พูดถึงเกิดแก่เจ็บตายอยู่แล้ว การพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก ทุกอย่างที่เราเคยปฏิบัติมาตอนที่เราเป็นพุทธ ก็ย้อนกลับมาส่วนหนึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆ ก็คือคำว่าขอบคุณ วันที่เรารู้สึกขอบคุณจังเลย ที่ฉันได้เป็นมะเร็ง ที่ฉันได้เป็นโรคร้ายที่ยังไม่ถึงกับมาฆ่าชีวิตฉันในเวลานี้ แต่มาเตือนสติฉันว่าคำขอบคุณที่เรารัก คือคำขอบคุณมาจากหัวใจจริงๆ เราขอบคุณมันจริงๆนะที่มาเตือนเรา ที่ทำให้เราไม่ประมาทว่าชีวิตเราสามารถจะไปได้ทุกเมื่อ ต้องเตรียมไว้ ชีวิตเราความสุขของชีวิตคืออะไร มันง่ายขึ้น ทำชีวิตง่ายขึ้น ทำใจง่ายขึ้น มันรู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไป 1 2 3 4 ชัดเจนขึ้น ถามต่ออีกว่าตอนนี้หายสนิทแล้วหรือยัง นุกได้บอกว่าถ้าศัพท์ทางการแพทย์ก็ตอบแล้วว่าหายตั้งแต่ตัดออกไปแล้ว คุณหมอบอกแบบนี้ ตัดออกไปทั้งหมดเท่าที่จะตรวจเจอแล้ว ไม่มีชิ้นไหนที่ว่าตรวจเจอแล้วตัดออกไปไม่ได้ และก็เก็บส่วนต่างๆที่คาดว่าจะหลงเหลือ เก็บด้วยการกลืนแร่ไปอีกทีนึง แต่ทั้งหมดทั้งมวล อีก 6 เดือนเราจะต้องเจอกันใหม่ในส่วนของมะเร็ง ในส่วนของไทรอยด์ก็ต้องรักษาแยกกันออกไป ส่วนของมะเร็งเราก็ต้องตรวจค่าอัลตราซาวด์ดูอีกทีนึงว่ามีก้อนไหม เช็คเลือดว่ามีอีกไหม ถ้าไม่มีก็โชคดีไป แต่ถ้ามีก็ถูกรางวัลที่1อีก เป็นรอบที่2 ก็ต้องกลืนแร่อีกรอบหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ